สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันในเรื่องกระนะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการรักษากระเป็นอย่างไร และกระคืออะไรและในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจากนิติพลคลินิกนะครับ มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรา สวัสดีครับคุณหมอ คุณหมอครับไม่ทราบว่ากระเนี่ยครับมัน คืออะไรครับ
ครับกระเนี่ยนะครับก็คือความผิดปกติของสีผิวนะครับที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับซึ่งลักษณะของการเกิดตัวกระเนี่ยนะครับก็จะเกิดได้ทั้งเพศหญิงและก็เพศชายนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยที่เห็นที่พบได้เนี่ยคือว่าการเกิดตัวกระเนี่ยนะครับก็จะเกิดในบริเวณที่จะต้องโดนแสงแดดเป็นประจำนะครับเช่นบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะโหนกแก้มสองข้างนะครับลำคอแล้วก็บริเวณแขนนะครับ
กระเนี่ยมันมีกี่ประเภทครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยเอาหลักๆเลยเนี่ยนะครับจริงๆมีหลายประเภทมากนะครับแต่ที่หลักๆที่รู้จักกันเนี่ยก็มีประมาณสี่ประเภท
ฮะ
นะครับสี่ประเภทนี้ก็จะมีกระ ตื้นนะครับซึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลจางๆหน่อยนะครับขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะกระจายอยู่ทั่วๆนะครับ กระลึกนะครับกระลึกก็คือเป็นกระที่ค่อนข้างขอบเขตค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แล้วก็สีค่อนข้างที่จะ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 จางแล้วก็อยู่บริเวณโหนกแก้มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะต้อง ให้ความสนใจเป็นพิเศษสำหรับกระลึกนะครับส่วนประเภทที่สามก็คือกระเนื้อนะครับกระเนื้อเนี่ยง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของติ่งเป็นติ่งเนื้อเล็กๆนะครับออกมาซึ่งจะมีสีเนี่ยก็คือสีน้ำตาล นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือกระแดงนะครับก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับอาจจะเข้มๆบ้างนะครับแล้วก็กระจายอยู่ครับ
แล้วส่วนวิธีการรักษากระเนี่ยครับมันทำอย่างไรได้บ้างนะครับ
วิธีการรักษาเนี่ยนะครับก็เราจะทางนิติพลคลินิกของเรานะครับก็มีโปรแกรมพิเศษนะครับตรงนี้เนี่ยเรามี Z Smooth Laser นะครับซึ่ง Z Smooth Laser เนี่ยเป็นลักษณะของการใช้ลำแสงเลเซอร์ธรรมชาติเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในการทำให้เม็ดสีเนี่ยจางลง นะครับทำให้บริเวณสีที่ผิดปกติเนี่ยจางลงนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าในครั้งแรกในการรับการรักษาครั้งแรกเนี่ยก็เรียกว่าเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยครับ
นอกจากโปรแกรม Z Smooth แล้วเนี่ยที่มันที่จะช่วยให้หน้าขาวด้วยแล้วเนี่ยก็ยังรักษากระได้อีกด้วย
ถูกต้องครับ
อ๋อ ถ้างั้นวันนี้ต้องรบกวนคุณหมอสาธิตให้ดูแล้วล่ะครับว่าการรักษากระเป็นยังไง
ยินดีครับ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมการรักษากระกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับหมอกำลังจะสาธิตการทำ Z Smooth Laser ครับ ตอนนี้นะครับเรามีคนไข้มาอยู่กับเรานะครับซึ่งคนไข้ท่านนี้เนี่ยนะครับมีภาวะ กระนะครับชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราเรียกว่ากระตื้นนะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณแก้มสองข้างนี้นะครับอย่างที่เราอธิบายให้ฟังตอนแรกนะครับ เป็นบริเวณที่ ที่จะ ง่ายต่อการถูกแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะถูกกระตุ้นง่ายเพราะตรงนี้เนี่ยทั้งกระและก็ฝ้าเนี่ยจะขึ้นง่ายบริเวณแก้มสองข้างนี้นะครับโดยเฉพาะโหนกแก้มนะครับ ร้อนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะ
ต้องทำกี่ครั้งอะครับคุณหมอถึงจะเห็นผล
อันนี้ต้องทำประมาณสักห้าครั้งครับก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนครับ
หลังจากทำไปแล้วเนี่ยมันจะทิ้งรอยหรือว่าทิ้งอะไรเป็นตกสะเก็ดอะไรหรือเปล่าฮะ
หลังจากทำนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีรอยสะเก็ดใดๆให้เห็นนะครับอาจจะมีอาการแดงบ้างนะครับอาจจะมีอาการระคายบ้างตามธรรมชาติของการยิงเลเซอร์นะครับก็ให้หลีกเลี่ยงแสงแดดแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับครีมบำรุงนะครับที่มีส่วนผสมของ whitening แล้วก็ของกรดผลไม้นะครับให้หลีกเลี่ยงไปช่วงสักวันสองวันนะครับหลังจากทำการยิงเลเซอร์ไปนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการใช้ครีมกันแดดให้ใช้ครีมกันแดด ทุกครั้งนะครับหลังจากจะออกนอกกลางแจ้งนะครับ
และท่านผู้ชมก็ได้เห็นการรักษากระให้หายไร้กังวลไปแล้วนะครับ เออคุณหมอครับไม่ทราบว่า กระที่รักษาหายแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นได้อีกหรือเปล่าครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องขอเรียนตรงๆนะครับว่า ฝ้าหรือกระเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแล อย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ
และวิธีการป้องกันและรักษากระไม่ให้เป็นอีกต้องทำอย่างไรอีกบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับที่ทราบกันก็คือว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาด้วยด้วยด้วย Z-Smooth Laser โปรแกรมแล้วนะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับการที่ต้องไปผจญกับแสงแดดนะครับเช่นต้องออกไปเที่ยวทะเลนะครับหรือว่าต้องออกไปตากแดดกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับอันที่สองเลยก็คือการใช้ครีมกันแดดนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับที่เราต้องดูแลครับ
และในวันนี้นะครับคุณหมอเก่งก็ได้มาไขข้อสงสัยในเรื่องกระและวิธีการรักษากระให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับครับต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความงามเรื่องบิวตี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วจะกลับมาตอบให้พร้อมกับคุณหมอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ